เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่า ถ้าไม่ใช้มันก็หมดไป แล้วพวกเราจะทำอย่างไร ที่จะให้เวลาแต่ละวันเนี่ย มันสร้างคุณค่าให้เรา เราก็ต้องมานั่งมองมานั่งวิเคราะห์ว่า อาชีพอะไร หรือสิ่งที่เราจะทำวันนี้ จะทำให้มันเกิดการพัฒนากับตัวเรา สร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะช่วยทำให้วิถีชีวิตของเรามันดีขึ้น ผมอยากให้พวกเราวันนี้ กลับไปบริหารเวลาให้ดี กลับไปมองหาสิ่งที่มันจะทำให้เราใช้เวลาได้คุ้มค่า บางอย่างที่ทำให้พวกเรานั้นเสียเวลาเวลา ไม่ต้องไปติดตามครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ การบริหารเวลาที่ดีทำอย่างไรสำคัญที่สุด เราต้องมองมาที่ร่างกาย ร่างกายของคนเราต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ เรากลับไปบริหารเวลาในเรื่องของการนอน ให้มีเวลาที่เหมาะสม ในแต่ละวัน คนเราควรที่จะมีเวลานอนไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง หลังจากที่ตื่นนอนมาเสร็จ คนเราต้องกินข้าวครับ เราต้องมีอาหารที่อร่อย ต้องมีอาหารที่มีความสมบูรณ์ มีอาหารที่ถูกหลักอนามัย เราต้องหาอาหารที่อร่อยที่สมบูรณ์ให้กับตัวเอง เราใช้เวลาในการทานข้าว เป็นเวลานานแค่ไหนครับ พวกเราอย่าลืมนะครับ เรามีเวลานอน เวลากินข้าว เวลาออกกำลังกายล่ะครับ เราใช้เวลาไหนในการออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับ ต้องรู้จักการออกกำลังกาย แล้วเราให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนหย่อนใจอย่างไร เช่นอาจจะดูหนังฟังเพลงทำสมาธิ พวกเราต้องมีเวลาในการรีแลกซ์ตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเราลองมองที่ว่าเราจะเหลือเวลาในการมาสร้างอาชีพอีกมากน้อยแค่ไหน เราให้เวลากับสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตเรา และเราก็อย่าลืมบริหารเวลามาให้กับการสร้างชีวิตเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่ภายในโคกหนองนานะครับอยู่บนถนน ด้านหลังของผมก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ภารกิจเช้านี้นะครับมาที่โคกหนองนา ก็ทำการให้อาหารปลานะครับ ทำการตักปลานิลเอาไปให้คุณยายนะครับคุณยายสั่งมาสี่กิโลนะครับ แล้วก็ได้ตัดไม้ไผ่นะครับ เอามาทำเป็น เสา สำหรับที่จะติดตั้งลวดไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ก็ได้เริ่ม ปล่อย กระแสไฟฟ้านะครับด้วยระบบโซลาร์เซลล์เข้าไปในส่วนที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทยอยติดตั้งเป็นโซนๆนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันต้อง ใช้เสาไม้ไผ่แล้วก็ ต้องทำการดึงลวดนะครับ ก็ทำคนเดียวนะครับก็ใช้เวลาพอสมควร คิดว่าน่าจะ ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ก็น่าที่จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า บริเวณไหนที่มันเป็นจุดเสี่ยง ตอนนี้ก็ได้ทยอยติดตั้งรั้วไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับ นี่แหละครับการทำโคกหนองนา พวกเราก็ค่อยๆทำกันไปนะครับ ตรงไหนที่ เราพอจะพัฒนาได้เราก็พัฒนากันไปนะครับก็ให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ ในยามที่พวกเรายากลำบาก พวกเราก็ต้องให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ มี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วย วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ สถานการณ์ของประเทศไทยณปัจจุบันนะครับ ยังหาความแน่นอนไม่ได้เลย พี่น้องประชาชน ก็ยังลำบากลำบนนะครับ ในขณะที่ สังคมก็ยังสับสนโอลหม่าน มีการ ร้องเรียนมีการ แจ้งความดำเนินคดี เรื่องราวสารพัดนะครับ ทั้งสแกมเมอร์ ทั้งปัญหาความขัดแย้งระหว่างประเทศไทยกัมพูชา ประชาชนคนไทย จะหาทางออกอย่างไรให้กับตัวเองดีนะครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่า ถ้าพวกเราได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร สถานการณ์ของประเทศไทยเอง ก็ไม่สู้ดีนะครับ เพราะว่ามันมีความสับสนวุ่นวายเยอะมากนะครับ หลากหลายเรื่องราว ทั้งเรื่องของไทยกัมพูชาข้าราชการเองก็เกิดความขัดแย้ง มีการโจมตีมีการ ร้องเรียนซึ่งกันและกัน ประชาชนได้อะไรประชาชนไม่ได้อะไรเลย ประชาชนกลับ ต้องมานั่งดู สิ่งที่หลายๆคน กำลัง แก้ตัวกำลัง จะทำลายฝ่ายตรงข้าม แล้วสิ่งที่ประชาชนควรที่จะทำคืออะไรครับ ผมอยากให้พวกเรา กลับมามองตัวเรากลับมามองครอบครัวเรา ในสถานการณ์ที่มันยุ่งเหยิง มันก็มีคนที่เขาตั้งหน้าตั้งตาทำงาน คนที่เขาวางแผนชีวิต คนที่เขา ไม่ได้สนใจ เรื่องราวที่มัน ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ เขาก็ไม่มาเสียเวลาครับ สิ่งที่พวกเราควรที่จะ บอกตัวเองเสมอนั่นก็คือเรื่องของ เวลาที่หายไปในแต่ละวัน พวกเราได้สร้างคุณค่าอะไร ไว้ในแต่ละ นาทีที่มันหายไป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่เราตื่นขึ้นมา มันจะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้เราค่อยๆหาสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับตัวเราและครอบครัว วันนี้การที่ คนเรา ยังไม่สามารถที่จะ มีชีวิตที่ดีได้เพราะอะไร เพราะเวลาแต่ละนาทีที่มันผ่านไป การสร้างรายได้ ของเรามันยังน้อย ทำอย่างไร ที่เราจะมีรายได้ต่อวันที่สูงขึ้น เพื่อให้มันพอเพียงกับรายจ่าย เพื่อให้มันสามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น สิ่งที่พวกเราควรตระหนักก็คือ วันนี้แต่ละคนบริหารเวลาได้ดีแค่ไหน ผมอยากให้พวกเรา มองเวลานั่นคือสิ่งที่มีคุณค่า แล้วจงถามตัวเองว่า เราจะเลือก ที่จะทำอะไร ในแต่ละวินาทีที่มันหายไป ผมอยากให้พวกเรา สร้างคุณค่าในแต่ละวันให้มากขึ้น อดีตเป็นอย่างไร เราสามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่า ชีวิตเราดีขึ้น หรือ ยังต้องพัฒนา การที่คนเรา ไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้กับตัวเอง ได้เหมือนคนอื่น ก็เพราะว่าการบริหารจัดการเวลาของเรา ยังไม่ได้ดีเท่ากับคนอื่น เวลามันเป็นสิ่งที่มีค่า ถ้าไม่ใช้มันก็หมดไป แล้วพวกเราจะทำอย่างไร ที่จะให้เวลาแต่ละวันเนี่ย มันสร้างคุณค่าให้เรา เราก็ต้องมานั่งมองมานั่งวิเคราะห์ว่า อาชีพอะไร หรือสิ่งที่เราจะทำวันนี้ จะทำให้มันเกิดการพัฒนากับตัวเรา สร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะช่วยทำให้วิถีชีวิตของเรามันดีขึ้น ผมอยากให้พวกเราวันนี้ กลับไปบริหารเวลาให้ดี กลับไปมองหาสิ่งที่มันจะทำให้ เราใช้เวลาได้คุ้มค่า บางอย่าง ที่ทำให้พวกเรานั้นเสียเวลาเวลา ไม่ต้องไปติดตามครับ ไม่ต้องไปใส่ใจ การบริหารเวลาที่ดีทำอย่างไร สำคัญที่สุด เราต้องมองมาที่ร่างกาย ร่างกายของคนเรา ต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ เรากลับไป บริหารเวลาในเรื่องของการนอน ให้มีเวลาที่เหมาะสม ในแต่ละวัน คนเราควรที่จะมีเวลานอนไม่ต่ำกว่า หกถึงแปด ชั่วโมง หลังจากที่ตื่นนอนมาเสร็จ คนเราต้อง กินข้าวครับ เราต้องมีอาหารที่อร่อย ต้องมีอาหารที่ มีความสมบูรณ์ มีอาหารที่ ถูกหลักอนามัย เราต้องหาอาหารที่อร่อยที่สมบูรณ์ให้กับตัวเอง เราใช้เวลาในการทานข้าว เป็นเวลานานแค่ไหนครับ พวกเราอย่าลืมนะครับ เรามีเวลานอนเวลากินข้าว เวลาออกกำลังกายล่ะครับ เราใช้เวลาไหนในการออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่เสมอ อย่าลืมนะครับ ต้องรู้จัก การออกกำลังกาย แล้วเราให้เวลากับตัวเองในการพักผ่อนหย่อนใจอย่างไร เช่นอาจจะดูหนังฟังเพลงทำสมาธิ พวกเราต้องมีเวลาในการรีแลกซ์ตัวเองนะครับ หลังจากนั้น เราลองมองซิว่าเราจะเหลือเวลาในการมาสร้างอาชีพ อีกมากน้อยแค่ไหน เราให้เวลากับสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตเรา และเราก็อย่าลืมบริหารเวลามาให้กับการสร้างชีวิตเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากฝากพวกเราว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน จงบริหารเวลาให้เกิดคุณค่ามากที่สุด ให้คุณค่าทั้งกับตัวเอง และกับการสร้างรายได้ ผมว่าถ้าเราสามารถบริหารเวลาได้อย่างดี มันจะเริ่มทำให้ชีวิตเราดีขึ้น และเหนือสิ่งอื่นใดสุขภาพเราดีขึ้นด้วย นี่คือสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับ หากท่านผู้ชมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องMANA SRICHANด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ